ก็ว่าไงอยากได้อะไรที่สุด
อืม อยากได้อะไรวะอยากได้จูบแรก
อยากได้จูบแรกก่อนนะ
เดี๋ยวเดินลงไปจูบเลยนะ
มีอะไรไหม
เอาเลย
ของขวัญของอะไรที่อยากได้
อยากได้อะไรมากที่สุดหรืออยากเป็นอะไรมากที่สุด
อยากได้
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
ไม่น่าไม่ใช่อยากได้เนี่ยคือไอ้นี่มันมาหาเราแต่ถ้าอยากเป็นเนี่ยเราต้องไปเป็นไอ้นี่
นั่นไง
มันต่างกัน <laughs> เราต้องไปอย่างนี้
ครับอยากได้อะไรมากที่สุด
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เวลาที่ฤทธิ์ไม่พูดจริงๆแล้วเนี่ยคือโกหกหมดเลยป่ะ
ไม่ใช่เราเป็นคนแบบว่าต้องการจะเน้นย้ำว่ามันคือความจริง
อ๋อซื้อเวลาว่างั้น
ใช่ความจริงนะเนี่ย
เออ
นะคือ อยากได้อะไรมากที่สุดคือตามจริงชีวิตนี้เนี่ยลิศก็ไม่ได้ว่าอยากได้อะไรมากที่สุด
อ่า
อย่างเช่น ตอนจบออกมาจากบ้านเดอะสตาร์
อ่าฮะ
หลายๆคนก็ถามเอ๊ะมีตั้งเป้าไหมว่าอยากซื้ออะไรเป็นอย่างแรกอยากทำอะไรอยากได้อะไรเป็นอย่างแรกนี่ก็ตอบไม่ได้ว่าลิศอยากได้อะไรเพราะว่าลิศไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีเป้าหมายเป็นสิ่งของหรือว่าของที่ เอามาให้ตัวเองแค่ลิศเอ้ยได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำลองเอาเงินไปกินอาหารที่ไม่เคยกินอะไรเงี้ยที่แบบนานๆจะได้กินอะไรเงี้ยดูโอเคทำไมอ่ะ
อืม อืมอืม
ฮะ
โอเคแล้วใช่ไหมโอเคแล้วใช่ไหม
อืมนั่นแหละ
คือไม่ชวนไปบ้างนะคือแบบว่าอย่างเงี้ย
วันหลังไปกินด้วยกันเลยมา
เออ
ฮะก็อยากได้อะไรมากที่สุดก็บอกได้เลยว่าไม่มีแต่ว่าถ้าจะให้ตอบ คำตอบหนึ่งคำตอบหนึ่ง มันจะน้ำเน่าอ่ะพี่
เอาว่าสักทีเดี๋ยวก็รู้
อันนี้ก็พูดจริงๆนะครับ สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือ อยากได้ ทุกคนมาอยู่กับลิศอย่างนี้นานๆ ไม่เอาจริงๆขนาดลิศพูดเองลิศยังดูว่ามันฟังดูตอแหลเลยพี่ เอาจริงๆเอาถามดูในใจใครไม่คิดว่ามันดูตอแหล
เอางี้ ไม่ ไม่คิด
คือมันต้องเลยมันก็ต้องเกิดว่าอันนี้พูดจริงๆคือมันอาจจะฟังดูตอแหลแต่ว่าลิศพูดจริงๆใช่
อันนี้พูดจริงอ๋อ อันนี้พูดจริงๆ รอได้ไหม5 ปีนะรอได้ไหม ไม่เป็นปัญหาคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ข้อที่6 5
ฮะ